คุณผู้ชมคะพระราชบัญญัติส่งเสริมการเรียนรู้กำหนดให้กรมส่งเสริมการเรียนรู้หรือสกร.มีหน้าที่จัดส่งเสริมและสนับสนุนการศึกษาใน3รูปแบบคือในระบบนอกระบบและตามอัธยาศัยวันนี้เราอยู่ที่สกร.จังหวัดระยองเราจะมาดูว่าเขาเก็บเด็กตกหล่นและหลุดจากระบบการศึกษากันอย่างไรเราไปดูกันเลยค่ะ
รัฐบาลได้ประกาศนโยบาย Thailand Zero Dropout เป็นวาระแห่งชาติ เพื่อแก้ปัญหาเด็กและเยาวชน นอกระบบการศึกษาให้กลายเป็นศูนย์ ในส่วนกระทรวงศึกษาธิการพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ได้สั่งการให้กรมส่งเสริมการเรียนรู้ดำเนินการสำรวจข้อมูลเด็กและเยาวชนหลุดจากระบบการศึกษา เพื่อจัดทำข้อสรุปและแนวทางแก้ไขปัญหาตามแนวทางป้องกัน แก้ไข ส่งต่อและติดตามดูแล ซึ่งสกร.ได้มอบหมายให้สกร.ประจำจังหวัด และสถานศึกษาในสังกัดดำเนินการสำรวจเด็กและเยาวชน 6-15 ปีที่หลุดจากระบบการศึกษา โดยสกร.จะนำการศึกษาและอาชีพไปให้เด็กทุกกลุ่ม เพื่อให้ได้รับการส่งเสริมการเรียนรู้ที่มีคุณภาพมีความสุข พร้อมเข้าสู่สังคมการเรียนรู้ตลอดชีวิต
แรงงานทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติเข้ามาทำงานเป็นจำนวนมาก โดยเฉพาะที่อำเภอเมืองและนิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุดนะครับสำหรับเด็กและเยาวชนที่มานี่ก็ติดตามผู้ปกครองมาทำงานและเด็กเยาวชนพวกนี้ก็ได้เข้ามาสมัครเรียนการศึกษานอกระบบของเราจำนวนมาก โดยเฉพาะสำนักงานสกลจังหวัดระยอง และสำนักงานสกลอำเภอเมืองจังหวัดระยอง เด็กตรงนี้นะครับส่วนใหญ่ที่เราไปดูแล้วนะครับจากข้อมูลก็เป็นเด็กที่ด้อยโอกาสจากเรื่องของภาวะทางเศรษฐกิจ แล้วเรื่องของสังคม บางท่านก็มีเรื่องของด้านสุขภาพ เด็กพวกนี้นะมีความขยันในการเรียน แล้วก็มีความตั้งใจนะครับเพื่อจะได้วุฒิตรงนี้ออกไป
พื้นที่ของสกลระดับอำเภอเมืองระยองนะคะ ส่วนใหญ่เป็นพื้นที่ในภาคอุตสาหกรรม นักศึกษาที่มาเรียนส่วนใหญ่ที่ drop out ออกมาเนี่ยมีความต้องการที่จะมายกระดับความรู้ให้กับตนเอง ซึ่งหลักสูตรของเราเนี่ยยืดหยุ่น สามารถเรียนรู้ไปด้วย แล้วก็สามารถสร้างงานสร้างอาชีพ สร้างรายได้ให้กับตัวเองไปพร้อม ๆ กัน อันนี้คือเป็นปัจจัยสำคัญที่ถามว่าทำไมเด็กนักศึกษาที่ออกมาจากในระบบแล้วมาอยู่ในพื้นที่ เพราะส่วนใหญ่ย้ายถิ่นมากับบิดามารดากับครอบครัวทำให้ต้องมาเลือกเรียนกับสกลของเราค่ะ
ในส่วนของผมก็จะเป็นนักศึกษาสกลระดับตำบลมาบตาพุดเนี่ยระดับมัธยมศึกษาตอนปลายนะครับ78 คน แล้วก็ม.ต้นที่จะมีคุณครูสรชคอยช่วยอยู่ 80 คนนะครับในเขตมาบตาพุดเนี่ยจะเป็นแหล่งอุตสาหกรรม ก็จะมีประชากรแฝงของจำนวนนักศึกษาที่มาจากต่างจังหวัดค่อนข้างที่จะมาก ส่วนใหญ่นะครับที่ออกกลางคันก็จะมีกรณีย้ายถิ่นฐานหรือว่าสภาพปัญหาภายในครอบครัว ไม่ได้เกิดการต่อเนื่องในการเรียนเด็กๆก็รู้สึกขาดความมั่นใจ ก็เลือกที่จะมาอยู่สกล.
ทำไมหนูถึงมาเรียนสกลค่ะ
เพราะว่าตอนเรียนอาชีวะเหมือนว่ามัน ไม่ใช่สายครับ เลย drop มาเพื่อที่จะมาเรียนสกลครับ แล้วครูยาเขามา ลงพื้นที่ก็เลยมาเจอ ก็ น่าจะตรงสายครับ เพราะว่าผมชอบแนวแบบว่าอยากสายสามัญมากกว่าสายอาชีพครับ
คุณพ่อลูกเปลี่ยนสายกระทันหันแล้ว drop กระทันหันนี่คุณพ่อคิดยังไงอะคะ
ก็โอเคอยู่ครับ เพราะว่าอย่างน้อยเขาก็ได้เรียนต่อ
ค่ะ
ดีกว่าเขาเลิกเรียนไปเฉยๆเลยอะครับเพราะอย่างนี้ก็ปล่อยเขาใช้ชีวิตของเขาไปจันทร์ถึงเสาร์มีข้อแม้ว่าวันอาทิตย์เขาก็ต้องไปเรียน
อืม อ๋อ
เต็มที่แล้วก็ตามงาน แล้วก็ต้องเอาให้จบ
อืม
เพราะว่าก่อนหน้านี้หนู มีหยุดเรียนกลางคันค่ะเพราะว่าหนูท้อง
อืม อ๋อค่ะ มีใครตามเรามาเรียนหรือว่าเราตั้งใจที่จะมาเรียนสกลเลยอะคะ
ก็เจอครูยามาลงพื้นที่ค่ะ แล้วเขาก็
อืม
มาแนะนำเรื่องที่ว่ากศนมีเรียนที่นี่ที่เสาร์อาทิตย์ที่อยู่ใกล้ๆบ้านเราเราก็เลยว่า เออไปเรียนเลยดีกว่า เพราะว่าเราก็ยังอยากเรียนอยู่ค่ะ
แล้วคุณพ่อล่ะคะคิดยังไงลูกที่อยากกลับมาเรียนต่ออีกครั้งหนึ่งค่ะ
ผมคิดว่าดีนะครับเราวุฒิน้อยอ่ะมันจะลำบากในอนาคตไงเพราะเราก็วุฒิเราก็ไม่ค่อยสูงหรอกครับแต่เพราะที่ผ่านมาสำหรับพ่อกับแม่เนาะ
ค่ะ
ก็ลำบากอยู่แล้วไงครับก็ไม่อยากให้ลูกแบบมาลำบากเหมือนเรา
ค่ะและนี่ก็คือการจัดการเรียนการสอนอีกรูปแบบหนึ่งของกระทรวงศึกษาธิการที่จะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังสำหรับวันนี้หมดเวลาของเราแล้วแล้วพบกันใหม่สวัสดีค่ะ